บทความเรื่อง มือของแม่ ภาพหญิงชราที่เดินหาบขนมขายอยู่ริมถนน ทำให้ผมหยุดชะงักอยู่ชั่วขณะ แม้ว่าแกจะเดินจากไปนานแล้ว แต่ภาพหญิงแก่ที่ยกมือขึ้นปาดเหงื่อ เดินฝ่าเปลวแดดออกไปนั้น มันยังคงติดตรึงอยู่ในสายตาของผม จนยากที่จะสลัดมันออก มือหยาบกร้านที่มีแต่เส้นเอ็นปูดโปนของหญิงแก่ ทำให้ผมนึกถึงมือของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงซึ่งทำทุกอย่างเพื่อลูกน้อยของตน โดยไม่หวังอะไรตอบแทน นอกจากรอยยิ้มของลูก ผู้หญิงคนนั้นคือ แม่ของผมเอง แม่เป็นแม่ค้าที่หาบขนมขายอยู่ข้างถนน วันไหนขายดีก็มีเงิน พอที่จะมาจับจ่ายตามอัตภาพ หากวันไหนขายไม่ได้ ก็จะต้องใช้เงินอย่างกระเบียดกระเสียน แต่แม่ก็ไม่เคยยอมให้ผมรู้จักคำว่าหิวโหย อะไรที่อยากกิน แม่มักจะหามาให้ผมอยู่เสมอ ไม่ว่าของสิ่งนั้นมันจะทำให้แม่ต้องอดสักกี่มื้อก็ตาม เวลาที่ผมนั่งกินขนมอย่างเอร็ดอร่อย แม่มักจะนั่งมองดูอย่างเงียบๆ ริมฝีปากของแม่ปรากฏรอยยิ้มน้อยๆอย่างมีความสุข ตอนนั้นผมไม่เคยสนใจเลยว่า ขนมชิ้นเล็กราคาแพงที่แม่หามาให้นั้น มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อของแม่สักกี่หยด ไม่เคยนึกสงสัยด้วยซ้ำว่า หลังจากที่ผมกินขนมจนอิ่ม จะมีอะไรเหลือตกถึงท้องแม่หรือไม่ ผมรู้เพียงอย่างเดียวคือ แม่เป็นผู้หญิงแก่ที่หาบขนมขาย ยามใดที่มโนธรรมมาย้ำเตือนให้ผมคิดถึงความเหน็ดเหนื่อยของแม่ สัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอด ก็มักจะหลบเลี่ยงความรู้สึกผิดในใจ ด้วยการบอกว่า ในเมื่อแม่เกิดผมมา มันก็เป็นหน้าที่ของแม่ที่จะต้องหาบขนมขายเพื่อหาเลี้ยงผม ถ้าไม่มีอะไรกิน ขนมที่เหลือจากการขาย มันก็ช่วยให้แม่อิ่มได้นี่นา ยามใดที่มือนั้นยื่นมาจับต้องดึงผมเข้าไปกอดแนบอก ยามนั้นผมก็มักจะเบี่ยงตัวหนีด้วยความรู้สึกขยะแขยง แม้ไม่เอื้อนเอ่ยออกมาเป็นวาจา แต่แววตาที่ผมแสดงออก มันก็บอกถึงความรู้สึกภายในอย่างโจ่งแจ้ง แววตาที่ทำให้แม่ชะงัก แม่มองหน้าผมอย่างเข้าใจ แล้วก็มีท่าทีงกงกเงินเงินอย่างคนรู้สึกผิด แม่ไม่พูดอะไรสักคำ มือหยาบกร้านนั้นกำแน่นค่อยๆตกอยู่ข้างลำตัว ไหล่ของแม่ลู่ลง หลังจากวันนั้น มือของแม่ไม่กล้าที่จะเอื้อมมากอดผมอีกเลย ตอนนั้นผมรู้สึกสบายใจนะ ที่ไม่ต้องมาสัมผัสกับมือที่หยาบกระด้างที่น่ารังเกียจนั่น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมกลับเกิดความรู้สึกที่ต่างจากเดิม จริงๆแล้วสิ่งที่น่ารังเกียจ กลับไม่ใช่มือที่หยาบกร้านของแม่ มือที่เนียนสวยราวกับลูกผู้ดีของผมต่างหากที่น่าขยะแขยง ขณะที่มือแม่กร้านเพราะกรำงานหนักเพื่อเลี้ยงผม แต่มือที่อ่อนนุ่มของผมไม่เคยทำประโยชน์เพื่อใครเลย นอกจากตัวผมเอง น่าขันนะ เมื่อผมเติบใหญ่และประสบความสำเร็จในชีวิต หลายครั้งหลายคราที่มีโอกาสจับต้องมือของผู้หญิงมากหน้า มือที่นิ่มหอมกรุ่น กับเล็บเคลือบสีสด และเรียวปากอันนุ่มสวยช่างฉ่อเลาะนั้น ไม่ได้ทำให้ผมโหยหาเลยสักนิด สิ่งที่ผมร่ำร้อง กลับเป็นมือที่หยาบกระด้างของผู้หญิงเพียงคนเดียว ผู้หญิงที่หาบคอนกระจาด เดินเร่ขายขนมอยู่ข้างถนนเพื่อเลี้ยงลูกชาย ผู้หญิงไม่ค่อยพูด ที่มักใช้สายตาเฝ้ามองดูผมอยู่เงียบๆ สายตาที่สื่อความรู้สึกของแม่คนหนึ่งซึ่งมีต่อลูก สายตาอ่อนโยนคู่นั้นเหมือนกับจะบอกผมเสมอว่า ผมคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของแม่ อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อได้จากผมไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นตั้งแต่ผมยังเล็กก็เป็นได้ จึงทำให้แม่พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อชดเชยความเป็นลูกไม่มีพ่อให้กับผม เท่าที่แม่ค้าหาบขนมขายอย่างแม่จะทำได้ แม่คงกลัวว่าผมจะกลายเป็นเด็กมีปัญหาเพราะขาดพ่อกำมัง แต่แม่ไม่เคยรู้หรอกว่าในสายตาของผม ผู้ชายที่ทำให้ผมเกิดมา ไม่ได้มีความสำคัญกับผมเลยสักนิด ผมเกลียดผู้ชายคนนั้น ตาแก่ที่กินเหล้าจนเมา เอะอะโวยวายแล้วก็เข้ามาทำร้ายแม่ผม หลายครั้งที่ผมเห็นพ่อใช้คำพูดถากถาง ระรานและอาละวาดใส่แม่ แม่ผู้น่าสมเพชของผมก็ไม่เคยที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านเลยสักนิด แม่มักจะยอมพ่ออยู่เสมอ ยอมถูกซ้อมเป็นกระสอบทราย แล้วแม่ก็แอบไปนั่งร้องไห้คนเดียวอยู่เงียบๆ ยอมทำงานหนัก เดินขายของวันละหลายๆกิโล เพื่อที่จะเอาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนเงินเดือนของพ่อ มันจมลงไปในขวดเหล้าหมดแล้ว สภาพของแม่ที่ผมเห็น ทำให้ผมได้แต่นึกในใจว่า ถ้าผมแต่งงาน ผมจะหาเมียอย่างแม่ แต่ถ้าผมเป็นผู้หญิง ผมจะไม่ยอมมีชีวิตที่น่าเวทนาแบบแม่อย่างเด็ดขาด ผู้หญิงที่ยอมเป็นกระโถนรองรับอารมณ์ของผู้ชาย ผู้หญิงที่ยอมให้สามีโขกสับอย่างกับทาสในเรือนเบี้ย ยอมทำงานบ้านจนดึกจนดื่น ยอมตื่นแต่เช้ามาทำขนมขายเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ยอมแม้กระทั่งให้ผู้หญิงอื่นมาแย่งสามีของตนเองไปต่อหน้าต่อตา แม่ยอมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นโดยไม่คิดที่จะต่อสู้เรียกร้องสิทธิแต่อย่างใด แม่มีปากเสียงกับพ่อเพียงครั้งเดียว คือตอนที่พ่อจะเอาผมไปอยู่ด้วย ตอนนั้นผมเห็นแม่สู้ยิบตาราวกับหมาจนตรอกเลยทีเดียว พ่อยอมให้ผมอยู่กับแม่อย่างไม่คิดที่จะยื้อแย่ง น้ำหน้าอย่างเธอจะเลี้ยงลูกได้สักแค่ไหนกันเชียว อีกหน่อยลูกมันคงหาบขนมขายทั้งชาติเหมือนกับเธอนั่นแหละ นั่นเป็นคำพูดสุดท้ายที่แม่และผมได้ยินจากปากของพ่อ มันเป็นคำพูดที่ทำให้แม่ฮึดสู้ แม่ทำงานหนักตัวเป็นเกลียวเพื่อที่จะหาเงินส่งผมเรียนสูงๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำให้แม่ผิดหวังเลย การเรียนของผมอยู่ในขั้นดีเยี่ยมจนได้รับรางวัลจากทางโรงเรียนเสมอ เปล่าหรอกนะ ผมไม่ได้ตั้งใจเรียนเพื่อแม่หรอก ตลอดเวลาผมไม่ได้คิดที่จะทำอะไรเพื่อแม่เลยสักครั้ง แต่ที่ผมตั้งใจเรียน ก็เป็นเพราะว่าการศึกษาเป็นเพียงหนทางเดียว ที่จะทำให้ผมหลุดพ้นจากบ้านในสลัมโทรมๆแห่งนี้ต่างหาก ความทะเยอทะยานในอดีตเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิต โดยมีโอกาสดีๆที่โชคชะตาหยิบยื่นให้เป็นตัวช่วยสนับสนุน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมหลงระเริงอยู่นานทีเดียว มันทำให้ผมหยิ่งผยองคิดว่าตัวเองนั้นเก่งกล้า สามารถที่จะก้าวจากจุดศูนย์ขึ้นมายืนผงาดอยู่ด้วยขาของตนเอง ทั้งๆที่ความจริงแล้วความสำเร็จของปริญญาระดับด็อกเตอร์ที่แปะข้างฝาของผมนั้นมีแม่อยู่เบื้องหลังเสมอ แม่ผู้จบป สี่ แต่ไม่มีเงินซื้อใบสุทธิ ขาของผมยืนผงาดอยู่ได้ด้วยการเหยียบบ่าของแม่โดยแท้ และผมก็ไม่เคยสนใจเลยสักนิดว่า บ่าที่เหยียบเป็นฐานนั้นจะชอกช้ำเพียงใด เพราะเจ้าของบ่าไม่เคยปริปากบอกผมเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ แม่ก็ยังคงเป็นคนพูดน้อยทำมากเสมอ แม่เป็นผู้ฟังที่ดีมาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กแล้ว ทุกครั้งที่ผมมีความกังวล แม่จะคอยรับฟังเสมอ เวลาที่ผมระบายสิ่งที่อัดอั้นตันใจ หลายครั้งที่แม่ฟังจำนวนเงินที่เด็กชายเอ่ยขอ ยามต้องการที่จะซื้อของต่างๆ เพื่อให้มีเหมือนกับลูกคนอื่น แม่ไม่เคยแย้ง แม่ได้แต่นิ่งและฟัง หลังจากวันนั้น แม่ขายของจนมืดค่ำกว่าปกติอยู่หลายวัน และวันหนึ่ง แม่ก็ยื่นเงินให้กับผมเพื่อไปซื้อของที่อยากได้ ยามที่ผมรับเงินจากมือของแม่ ผมรู้สึกว่า มือของแม่หยาบกร้านกว่าทุกครั้ง แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนักหรอก เพราะถึงมือนี้จะต้องหยาบกร้านเพิ่มขึ้นสักแค่ไหน มันก็ยังคงหยิบยื่นความสะดวกสบายให้ผมได้เหมือนเดิม และมันก็เป็นเช่นนี้เสมอมา ไม่ว่ายามที่ผมจะสุขหรือทุกข์ มือของแม่จะอยู่เคียงข้าง คอยช่วยประคับประคองผมอยู่เสมอ ตราบชั่วชีวิตของแม่ จนกระทั่งวันนี้ หลายสิ่งในชีวิตของผมเปลี่ยนไป ผมมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีคนนับหน้าถือตา มีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันงาม มีเงินมีทองมากมาย มีมือที่อ่อนนุ่มนิ่มของผู้หญิงสวยๆ มาคอยคลอเคลีย ทุกสิ่งที่ผมเคยต้องการล้วนมากองอยู่แทบเท้าของผม แต่สิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดกลับขาดหายไปณวันนี้ ข้างกายของผมไม่มีมือของแม่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทความดีๆเรื่องนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้คติสอนใจสำหรับทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ